เรามาดูคนเกิดปีวัวครับ คนเกิดปีวัวในเดือนนี้ มีตัวเพียงใช้ เพียงใช้คือสาวงามที่นอกเหนือจากสาวงามที่บ้านเข้ามา หรือธุรกิจการค้าที่ส่งผลการเงินอย่างรวดเร็ว ส่งผลที่ว่าคาดไม่ถึง อาจจะเป็นเรื่องของหวยก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคก็ได้ นี่คือตัวเพียงใช้ มันมาชงกันกับปีเกียง ปีเกียงคือคนกันเอง คนช่วยเหลือ แล้วชง ชงคือความวุ่นวายหนักที่สุด เข้ามานะครับ ทำให้การงานของคุณที่เหนื่อยอยู่แล้ว คุณกลับต้องแบกภาระเหนื่อยหนักเข้าไปอีก เหนื่อยไม่ว่าธุรกิจเสียหายด้วย แถมถูกใส่ร้ายป้ายสี ถูกหลอกสั่งเฟกนิวส์อะไรต่างๆเข้ามาเยอะมากครับ โดยเฉพาะพี่น้องจะเข้ามารบกวน ทำดีขอสตังค์ของเก่าไม่ใช้ของใหม่ก็มาอยากได้ ฉะนั้นวัวต้องทำใจไว้สำหรับเดือนกรกฎานี้ครับ